หากคุณกำลังมองหาสถานที่ที่มีทั้งเรื่องเล่าเก่าแก่ กลิ่นอายวัฒนธรรม และหัวใจของชุมชนหินโคนคือคำตอบ ที่นี่ชุมชนหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ชุมชนเก่าแก่ที่ยังคงสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ ทุกก้าวที่เดินคือรอยเท้าของบรรพชน ทุกเรื่องเล่าคือสายใยของชุมชน โบสถ์เก่าที่ยังคงเรื่องราวในผนังปูน วิหารหลวงปู่ตู้ที่เป็นที่พึ่งพิงทางใจของชุมชน และศาลปู่ตา จุดศูนย์รวมแห่งจิตวิญญาณ พร้อมหินหลักโบราณที่เป็นที่มาของชื่อหินโคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้คือพลังเงียบที่หล่อหลอมชุมชนนี้ไว้ด้วยกัน จากบ้านเรือนไทยที่ปลูกอยู่ใต้เงาไม้ถึงศูนย์วัฒนธรรมที่เปรียบเสมือนหัวใจของการเรียนรู้ที่นี่ วัฒนธรรมไม่ใช่ของโบราณ แต่มันมีชีวิตอยู่ทุกวัน ครกกระเดื่องที่ยังคงจังหวะของอดีต ผ้าทอสีสดที่ถ่ายทอดเรื่องราว ตำนานบายศรีที่ประณีตทุกชั้นใบ และขนมต้มเจ็ดสีที่หวานละมุนราวกับความทรงจำ คือสิ่งที่ทำให้หินโคนไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ปฏิทินวัฒนธรรมของหินโคนคือเส้นเวลาแห่งความศรัทธา พิธีกรรมไม่ใช่เพียงแค่ประเพณี แต่มันคือความผูกพันระหว่างคนกับธรรมชาติ คนกับชุมชน และคนกับบรรพชน หินโคน ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือเรื่องราวที่ยังมีลมหายใจ ถ้าคุณอยากเห็นวัฒนธรรมที่ไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ อยากสัมผัสรากเหง้าในแบบที่มีตัวตน เที่ยวหินโคนไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการเดินกลับไปหาใจของเราเอง